คุณกำลังตั้งครรภ์ค่ะ
ฮะ ผมตั้งครรภ์เหรอ คุณหมอครับใจเย็นก่อนนะครับคือผมจะเล่าอะไรให้ฟังนะ คือเท่าที่ผมจำได้นะแต่ก็ไม่มากหรอก ผมจำได้ว่าผมเคยไปดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่หนึ่ง ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าถ้าดื่มน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วอ่ะขออะไรก็จะได้แต่ผมไม่ได้ขอตัวเองมีลูกนะครับแล้ว ผมจะมีลูกได้ไงอ่ะ บ้าไปแล้วเนี่ยผมตั้งครรภ์อ่ะเป็นไปไม่ได้อ่ะ ผมว่าคุณลองไปตรวจผมทีแล้วกันว่าผมอวัยวะเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายอ่ะ คุณลองไปตรวจใหม่นะ
การวินิจฉัยแสดงให้เห็นว่าคุณกำลังตั้งครรภ์จริงๆนะคะ
นี่คุณหมอ คุณก็เป็นหมอที่มีประสบการณ์เยอะแล้วอ่ะ คุณเคยเจอหรือว่าผู้ชายตั้งครรภ์อ่ะมีหรอ
ไม่มีค่ะ
อวัยวะของผมผิดปกติตรงไหนอ่ะที่แบบตั้งครรภ์ได้อ่ะมีหรอ
ก็ไม่มีค่ะ
แล้วผมเหมือนผู้หญิงตรงไหนอ่ะ
ไม่เหมือน ทำไมคุณต้องพูดแบบนี้ด้วยอะคะ
ก็จะไม่พูดได้ไงอ่ะ คุณบอกว่าผมตั้งครรภ์อ่ะผมว่าการวินิจฉัยของพวกคุณอ่ะต้องผิดปกติแน่ๆเลย
ไม่มีทางค่ะ
อาจจะเป็นเครื่องก็ได้เครื่องอ่ะเครื่องผิดปกติอ่ะ
ยิ่งเป็นไปได้น้อยค่ะเครื่องนี้เพิ่งมาส่งจากต่างประเทศนะคะและเป็นรุ่น limited และมีที่เดียวในไทยค่ะ
ผู้ชายตั้งครรภ์ได้เนี่ยนะ
ก็ได้ค่ะก็วินิจฉัยมันออกมาแบบนี้ว่าคุณกำลังตั้งครรภ์อยู่
เป็นไปไม่ได้อะเลอะเทอะเอาผมไปตรวจใหม่เดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่ได้นะคะถ้าคุณได้รับแสงมากเกินไปเนี่ยจะมีผลกระทบต่อเด็กในท้องนะคะ
นี่คุณถ้าคุณไม่ตรวจใหม่อ่ะมันก็ส่งผลสภาพจิตใจของผมเหมือนกันนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะโรงพยาบาลเรามีศูนย์ฟื้นฟูสภาพจิตใจของสตรีมีครรภ์ค่ะไม่ต้องห่วงเลยนะคะ
บ้าเลย มันต้องบ้าไปแล้วแน่ๆเลย ผู้ชายบ้าตั้งครรภ์ได้อ่ะเอาผมไปตรวจใหม่เดี๋ยวนี้นะ
ใจเย็นค่ะคุณฟังหมอก่อนนะคะคุณต๊อกแต๊กถ้าคุณใช้อารมณ์มากเกินไปเนี่ยมันจะส่งผลต่อเด็กจริงๆนะคะ
จะไม่ให้ผมแชร์ลมได้ยังไงอะฮะผู้ชายตั้งครรภ์ได้ เมื่อกี้คุณเรียกผมว่าอะไรนะ
คุณต๊อกแต๊ก
นี่คุณเคยเจอคนที่ชื่อต๊อกแต๊กอย่างนี้เหรอผู้ชายต๊อกแต๊กนี่มีด้วยเหรอ
คุณต๊อกแต๊กคะ นี่คุณกำลังจู้จี้หมอนะ
เออผมจู้จี้ทำไมอะ
คุณกำลังใช้อารมณ์มากเกินไปค่ะคุณต้องกลับบ้านไปทานยาตามที่แพทย์สั่งก่อนนะคะ เชิญท่านถัดไปค่ะ
กูท้องจริงเหรอวะเนี่ย
ตอนนี้คุณกำลังตั้งครรภ์นะคะ